เอาเบาๆ แห้งๆ อึด อึด อึด
แห้งๆยังอยู่
กูจะอย่าเฝ้าเปิดมันติดเต้นมีอยู่บ่
บัว
บ่มี
เอาอีหลี
อีหลีน่ะ บ่มีบ่เห็น
บ่บ่มีอีหลี
โอ้ยอย่าว่า
ครับผม
มาลุ้นจั่นครับผม ลุ้นจั่นนำกันพี่น้อง ใส่ไว้เมื่อวานนี่ ยามมื้อเช้านะครับ ไปไหมเจ๊เก้าไปยามนะ นั่นอยู่หั่น ย่างไป ได้ทีมงานมานะครับมื้อนี้ ทีมงานบักข้อสันเฮา เห็นบ่ลั่นบ่ ลั่นอยู่บ่
ลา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 
ลั่นอีกต่างหาก ได้รุ่น เอาได้รุ่น ใส่ละไม้มันดีดไปใส่ละเสียเก่า
มันดีเลย
อีกไม้หนึ่งนี่ พูนพุ่น ก็ไปอยู่เลิกเดี๋ยวว่า เอายามงัดขึ้นมา งัดฝาอย่าดึงฝามันอย่าดึงฝามันเออ เฮ้ย อึด งัดขึ้นเอ้ย
ตักบ่
หนักอยู่ไปยันนี่
อยู่
เอาดินออกแน่นี่ ดินอยู่ซื้อหัวเข้านั่น เห็นปะ อยู่หลังจันยกขึ้นมาตั้งนี่ไหมล่ะ เอาเบาๆ แห้งๆ อึด อึด อึด
แห้งๆยังอยู่
กูจะอย่าเฝ้าเปิดมันติดเต้นมีอยู่บ่
บัว
บ่มี
เอาอีหลี
อีหลีน่ะ บ่มีบ่เห็น
บ่บ่มีอีหลี
โอ้ยอย่าว่า เฮ้ย บ่เนี่ยนี่มันอาจสิมีนี่
นักปานนี่ไปว่าบ่มี
ใส่เปิดเบิ่งกันนะเปิดฝาเบิ่งกันนะเฮา จะเอ เฮ้ย อีหยังวะ
บ่มี
ว่างเปล่ากับผมโอ้ย
หลอกให้ยามจับอยู่
แล้วล่ะ บ่ถือกครับผม โอ้ยหมอยามกูมันเดี๋ยววะ ไปหลังไหม ปีกายนี่มีบักเป่านะครับปีนี้มีบักเก้า มาเป็นหมู่ยามจันนะครับ บรรยากาศรอบเช้าสีสวยจังน้อยครับพี่น้องผมก็ต้องถือโอกาสสวัสดี พี่น้องป้องปายพี่น้องที่รัก ในการหาอยู่หากินอีกคือเก่านะครับ พบพ้อกันมื้อนี้พาพี่พาน้อง มายามจันนะครับไปเก้าอีกหลังหนึ่งอยู่หั่น ย่างไปก่อนเฮา ไปพยายาม สภาพไม้ครับ ห่วย แต่ว่ามันหัน มันอยาก หกนะครับ ห่วยมันบ่เปลี่ยนก็เลย อาจจะเข้าจั่นยากแน่หน่อย แต่ว่าก็ต้องลุ้นครับผม
ตาย
โอ้หลังหนึ่ง เราต้องเลี้ยวไปพุ่นฝากพุ่น
เขาจะไปทาง
เห็นบ่วะ ฝากพุ่น เฮ้ยน่าสิลั่นว่าเก่าแต่ว่าลงไปเบิ่งนี่นี่ ให้หน่วยกล้าตายไป เบาๆเด้อระวังน้ำ ระวังน้ำก้มต่ำ ย่างไปเบิ่งดูมันลั่นบ่
No no no
โน่ <laughs> ว่าลั่นเลย ไอ้เฮารุ่นลังไหม หลังไม่ไกลมีสิทธิ์ครับคุณ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ ให้ไปเอารถกัน ไป รุ่นอีกหลังครับผม
ทางไหนล่ะ
นี่เข้าไปนี่ คิดว่ามันลั่นไหมเลี้ยวมานี่เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่เออ ดูสิ เป็นไงเจ๊เก้า
โบราณ
บ่ลั่นเอ้าเดี๋ยวเบิ่งมันคือลั่นเดี๋ยววะโอ้ยบ่ลั่นอีหลีว่ะ
เอา มัน
ยังเกเรอยู่ ไปหลังไหมเฮา หลังไหมครับผม หลังเงาย่าง ปีกายนี่มานมานเด้พี่น้องแล้วปีนี้บ่ฮู้ ว่าสิมานหรือไม่ ต้องลุ้นครับผม ต้องลุ้นต้องลุ้น ไปเบิ่งดูเสียเก้า เฮ้ยเฮ้ยมันคือกวางดากรุ่นดีเถอะวะ
โบราณ
อีหลีด่ะโอ้ แล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ปลาพ่อโตนะครับพี่น้อง กะธรรมดาพี่น้องผมหาอยู่หากินสิไทยแต่มือมันไรก็บ่ได้เนาะ มื้อนี้ ถือว่า
บ่ได้
บ่ได้พ่อโต บ่หมานครับผมเอาหาอยู่หากินได้แน่บ่ได้แน่กะ เป็นธรรมดาละพี่น้องผม เฮาบ่ได้หาขายแม่นบ่พอสิได้ขายแถมบ่พอสิได้กินซ้ำมื้อนี้ ฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำนี่ล่ะเด้อพี่น้องจังพบจังพ้อกันใหม่ครับผมมื้อมันหมานบัดนี้ เอา อายุมันขวัญยืนครับพี่น้องสำหรับผู้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคมันอย่าเจ็บอย่าจนกันสู่ขู่สู่คนตลอดปีตลอดไปสวัสดีครับผม ไปสวัสดี แก้ว